ຄລິບນີ້ຢາກມາລະບາຍໃນຄວາມອັດອັ້ນຕັນໃຈ ເລື່ອງທີ່ມີປະຊາຊົນບາງກຸ່ມເລີ່ມອອກມາໃຊ້ມາດຕະການເຊບເງິນກີບ. ສຳລັບຄົນທີ່ບໍ່ເຂົ້າໃຈ ຄິດວ່າຫຼ່ຽມ ໂກງ ຄືໄລ່ເງິນບາດຕ່ຳແທ້. ທີ່ເພິ່ນເຮັດແບບນັ້ນ ກໍເພື່ອຢາກໃຫ້ທຸກຄົນຫັນມາໃຊ້ແຕ່ເງິນກີບ. ຖ້າເຈົ້າຊິຈ່າຍເງິນບາດ ເພິ່ນກະຮັບ, ແຕ່ເພິ່ນຈະຈ່າຍໃນລາຄາທີ່ເຣດຕ່ຳ. ຖ້າເຈົ້າບໍ່ສະດວກຈ່າຍໃນລາຄາເຣດນີ້ ຕາມເຂົາເຈົ້າວາງອອກ, ເຈົ້າກໍໄປແລກຢູ່ຈຸດນອກ ແລ້ວຈຶ່ງມາຈ່າຍໃຫ້ເຂົາ. ຖ້າທຸກຄົນເຮັດແບບນີ້ໄດ້ ແລະ ທຸກໆຄົນສະໜັບສະໜູນກັນ, ເງິນບາດກໍເຫຼືອຢູ່ຮ້ານອັດຕາແລກປ່ຽນ. ຖ້າເງິນບາດເຫຼືອຄ້າງຫຼາຍ, ເຂົາເຈົ້າກໍຕ້ອງປ່ອຍອອກໃນເຣດລາຄາທີ່ຕ່ຳ, ບໍ່ແມ່ນສູງແບບນີ້. ເນັດໄອດອລທີ່ມີຊື່ສຽງບາງຄົນ ທັງບໍ່ເຮັດ ທັງດ່າເຂົາຊ້ຳ. ຖ້າເຈົ້າບໍ່ສະໜັບສະໜູນຄົນເຮົາເອງ, ແລ້ວເຈົ້າຊິໄປສະໜັບສະໜູນໃຜ? ບາງຄົນກໍເວົ້າວ່າ ແກ້ແຕ່ປາຍເຫດພຸ້ນ, ໄປແກ້ທີ່ຕົ້ນເຫດພຸ້ນ. ໃຫ້ພວກເຈົ້າຄິດເບິ່ງວ່າ ຖ້າຕົ້ນເຫດມັນແກ້ໄດ້ ກໍຄືຊິແກ້ໄປດົນແລ້ວ, ກໍຄືຊິບໍ່ປ່ອຍໃຫ້ມັນໜັກໜ່ວງປານນີ້. ໃນເມື່ອມັນແກ້ທີ່ຕົ້ນເຫດບໍ່ໄດ້ ກໍແກ້ແມ່ງມັນທີ່ປາຍເຫດນີ້ແຫຼະ. ໃຫ້ພວກເຈົ້າຄິດເບິ່ງວ່າ ຕອນນັ້ນ ໄຂ່ແຕະໜຶ່ງໃຫຍ່ສຸດ 30,000 ກີບ, ຕໍ່ມາໃຫຍ່ສຸດ 60,000 ກີບ, ຕໍ່ມາໃຫຍ່ສຸດ 80,000 ກີບ ແລະ ຕໍ່ມາໃຫຍ່ສຸດ 100,000 ກີບ. ຂ້ອຍຖາມວ່າເປັນຫຍັງຄືລາຄາສິນຄ້າຄືແພງໄປໜ້າຕິດໆແທ້? ແມ່ຄ້າຊາວຂາຍທຸກຄົນເວົ້າເປັນສຽງດຽວກັນວ່າ ຍ້ອນເຣດເງິນບາດຂຶ້ນ, ສິນຄ້າກໍເລີຍຂຶ້ນໄປນຳ. ນີ້ເດ້ ເຣດເງິນບາດດຽວນີ້ ມື້ນີ້ເດີ້ ຕອນນີ້ແຫຼະ 1,000 ບາດຕໍ່ 740,000 ກີບ.
ຖ້າປ່ອຍໄປແບບນີ້ ອະນາຄົດ 1000 ບາດຕໍ່ 2 ລ້ານກີບແທ້. ແຕ່ຖ້າວ່າຮອດມື້ນັ້ນ ໄຂ່ແຕະໜຶ່ງຊິລາຄາເທົ່າໃດ? ຄິດເອົາພວກເຈົ້າ. ແລ້ວໃຜຊິຢູ່ໄດ້? ຖ້າຄົນລາວຢູ່ໄດ້ນະ ຕ້ອງເປັນຄົນລາວທີ່ເກັ່ງ ແລະ ລວຍ ຈຶ່ງຊິຢູ່ໄດ້. ກາຍນັ້ນຄົນລາວຄືຊິອົບພະຍົບໄປປະເທດອື່ນເບິດລະ ແລ້ວປ່ອຍໃຫ້ຊາດອື່ນເຂົ້າມາຢູ່. ໃຫ້ພວກເຈົ້າຄິດເບິ່ງໂລດ, ເມື່ອເຖິງຈຸດນັ້ນ ຄົນລາວຊິເບິດຄວາມເປັນລາວ. ມັນກໍເບິດແທ້ແຫຼະເນາະ, ໃນເມື່ອບໍ່ແມ່ນຄົນລາວ. ຄົນລາວຊິຢຸດການເກີດ ແລ້ວໃຫ້ຊາດອື່ນເຂົ້າມາແຜ່ພັນ. ເອົາແບບນີ້ຊະ, ຄົນດັງທັງຫຼາຍ, ຖ້າພວກເຈົ້າບໍ່ສະໜັບສະໜູນ ກໍບໍ່ຕ້ອງອອກມາຕໍ່ຕ້ານ. ປ່ອຍໃຫ້ເຂົາເຈົ້າເຮັດໂລດ, ຖ້າມັນຈະໄປໃນທາງທີ່ດີ. ໃຫ້ເງິນບາດນະ ຫຼົ່ນຫັ້ນອັດຕາແລກປ່ຽນ, ໃຫ້ທະນາຄານສາມາດປ່ອຍໃຫ້ປະຊາຊົນເຂົ້າໄປຊື້ໃນເຣດທີ່ທະນາຄານວາງອອກໄດ້. ພວກເຮົາກໍຮູ້ກັນຢູ່ວ່າຕອນນີ້ເປັນຫຍັງທະນາຄານຄືປ່ອຍອອກໃຫ້ເຮົາຊື້ບໍ່ໄດ້. ພໍ ສ່ຳນີ້ແຫຼະ, ເວົ້າໄປກໍຊິຍາວອີກ. ຫວັງວ່າຄລິບນີ້ຈະເປັນມຸມມອງໃໝ່ໃຫ້ກັບທຸກໆຄົນ, ໃຫ້ກັບໄປຄິດເບິ່ງໃໝ່ຊະ. ສ່ຳນີ້ແຫຼະ.
สวัสดีครับเพื่อนๆ ครับ อยู่กับผมในช่องมุมมองเพื่อนบ้านนะครับ ไตเติลที่เพื่อนๆ เห็นตอนต้นคลิปนะครับ เป็นสาวลาวนะครับ ออกมาระบายนะครับผม เกี่ยวกับค่าเงินกีบของเธอนะฮะ แล้วก็ยังออกมาพาดพิงนะครับผม ถึงชาวลาวนะครับผม ที่ออกมาไม่ค่อยเห็นด้วยกับนโยบายนะครับผม แบบไม่รับเงินบาทนะครับผม แล้วเธอก็พูดยาวเลยทีเดียวนะครับ คลิปนี้ก็ต้องบอกว่าสาวลาวระบายจริงๆ แล้วความยาวในคลิปเนี่ย 5 นาทีกว่าๆ นะครับผม ก็ขอบคุณนะครับผม ผมเอามาจากเพจลาวมองไทยนั่นแหละ ขอบคุณมากๆ นะครับ เพิ่งไปเห็นแล้วก็น่าสนใจดี ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆ ทุกคนได้ดูกันนะครับ ก็จริงๆ แล้วปัญหาเงินกีบเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ไม่ใช่รัฐบาลเขาไม่รู้นะ แต่ปัญหาคือทำไมพวกมึงถึงเพิ่งตื่นตัวกัน ทำไมถึงเพิ่งตื่นตัว ทำไมถึงเพิ่งคิดได้ ทั้งๆ ที่มันเฟ้อมา 300 กว่าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะทุกคนนะ อะไรจู่ๆ เมื่อก่อนเนี่ย เงินของพวกคุณแค่ 300 กว่ากีบ ขึ้นมา 500 ขึ้นมา 600 พอแตะที่ตัวเลข 700 นี่เพิ่งคิดกันได้เหรอนะครับ พอมารณรงค์ พอมากระตุ้น พออยากจะไม่รับเงินตราต่างประเทศ ก็มาแบบช็อตฟีลกันง่ายๆ แบบนี้เลย มันไม่ใช่ว่าคิดอยากจะแก้แล้วมันก็แก้ได้เลยนะฮะ ก็คือเธอพูดไว้เยอะนั่นแหละ ก็บอกว่าถ้าเกิดมันแก้ที่ต้นเหตุไม่ได้ ก็ต้องแก้มันที่ปลายเหตุนี่แหละ ปลายเหตุนะครับ ผมอยากให้คนลาวที่ฟังคลิปผม คุณคิดให้ดีนะครับ ผมจะบอกว่าการที่พวกคุณทำแบบเนี้ย คนที่ลำบากเองจะเป็นพวกคนลาวเอง จะเป็นคนลาวเองที่ลำบาก ลำบากยังไงรู้ไหมครับ คือนักท่องเที่ยวไปเที่ยวลาวเลยปกติเลย ทำเหมือนที่พวกคุณบอกเนี่ย ไม่ใช่ว่านักท่องเที่ยวเขาไม่รู้ว่าไปเที่ยวลาวจะต้องใช้เงินกีบ ที่ผ่านมานักท่องเที่ยวมันรู้หมด ทุกคนเขาไปเที่ยวประเทศไหนเขาก็ใช้เงินของประเทศนั้นๆ หมด แต่ลาวกับไทยเนี่ยมันติดกัน แล้วคนลาวเนี่ยยังไงก็ต้องมาซื้อสินค้าที่ไทยไปขายที่ลาวอยู่แล้ว ก็เลยไหนๆ คนไทยเนี่ยมีเงินบาทอยู่แล้วนะครับ ก็ขายไป ก็เลยกลายเป็นนิสัย พอติดเป็นนิสัยใช้เงินบาทแล้วนะครับ แล้วทีเนี้ยสินค้ายังไงมันก็ต้องแพงกว่าอยู่แล้ว เพราะคุณมาซื้อที่ไทยแล้วเอาไปขายที่ลาว ซื้อมา 10 บาทก็ต้องขาย 11 12 บาท เพื่อที่จะมีกำไร แล้วคุณก็บอกว่าสินค้าแพง เงินเฟ้อนะครับ เงินที่มันเงินเฟ้อเพราะคุณใช้เงินกีบ ส่วนคนที่เขารับเป็นเงินบาทอยู่ คุณเชื่อไหม เขาไม่สนใจเรื่องเงินเฟ้อเลย มีคนลาว แม่ค้าลาวหลายๆ คน คุณรู้ไหมว่าเขาเนี่ยแทบไม่ได้สนใจเรื่องอัตราเงินเฟ้อเลย เพราะเขาไม่ได้ใช้เงินกีบกันแล้ว หลายแขวงเป็นแบบนั้น แต่คนที่เดือดร้อนคือตอนนี้คืออะไรรู้ไหมครับ พวกคนที่ถือเงินกีบอยู่ในมือนะฮะ คุณรู้ไหมว่า ผมบอกได้เลยนะครับว่า แขวงที่ติดกับประเทศไทยเนี่ยนะฮะ จังหวัดที่ติดกับประเทศไทยที่มีสะพานข้ามเนี่ย พวกเขาแทบไม่ได้สนใจเงินกีบเลย พวกเขาแม่งถือแต่เงินบาท พวกเขาแทบจะไม่ได้สนใจเรื่องเงินจะเฟ้อหรือไม่เฟ้อเลยด้วยซ้ำไป แต่ผมเข้าใจว่าหลายๆ แขวงของลาวยังใช้อัตราเงินกีบอยู่ เอาตรงๆ นะครับผม ผมอยากจะบอกว่ารัฐบาลพวกเขาเองก็รู้ เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยอยากได้เงินตราต่างประเทศเพื่อที่จะมาใช้หนี้ มาใช้หนี้ไทย มาใช้หนี้จีน มาใช้หนี้อเมริกา หรือใช้หนี้ประเทศอื่นที่เขาเป็นเจ้าหนี้อยู่นะครับ การที่ประชาชนรณรงค์แบบเนี้ย รัฐบาลออกมารับลูกเลยเห็นไหม เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า เงินจะได้เข้าตามระบบ พอเงินเข้าตามระบบแล้วเสร็จ คุณไปแลกเงินเป็นจากกีบมาเป็นบาท มันแลกกลับมาไม่ได้ นี่คือความจริง คนลาวบางคนเขารู้นะครับ เราคนไทยรู้ครับผม ผมอยากจะบอกคนลาวตรงนี้เลยว่า เลิกพูดได้แล้วที่มาบอกว่า เออเนี่ย ทำไมคนไทยถึงโง่จังเลยเนี่ย พวกคุณจะใช้เหรอ 1,000 แลก 250,000 1,000 แลก 300,000 นะครับ พวกคุณยังจะโง่ ไม่คิดว่าพวกคุณจะโง่อะไรขนาดนี้ คนไทยเขารู้ เขาแทบจะไม่สนใจประเด็นนี้เลย แต่นะครับ เรานะครับ ในฐานะที่เราเป็นเจ้าของเงินบาทนะครับ เวลาที่คุณจะทำแบบนี้ ไม่ควรจะมาพาดพิงเงินสกุลใดสกุลหนึ่ง การที่ทำแบบนี้มันเหมือนดูถูกสกุลเงินของพวกเรา พวกคุณย้ำอยู่ตลอดเวลาว่าเงินบาทแข็ง เงินกีบอ่อน คุณเทียบกันอยู่แบบเนี้ย แล้วคนที่ทำให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ สถานการณ์แบบนี้ก็คือคนลาวเอง เหมือนที่ผมพูดว่าคนไทยไปเที่ยวนะครับ เขาก็แลกเงินกีบกันนี่แหละ แต่บางทีมันหมดนะฮะ เงินกีบมันหมด มีเงินบาทถืออยู่ เขาก็ถามคุณว่า ถามเล่นๆ นั่นแหละ เอาไหม เอา เอา พวกคุณเอาเขาก็จ่าย มันเลยเกิดความเคยชินมาไม่รู้กี่สิบปี กี่เดือน กี่ชาติ แล้วทีนี้พอเพิ่งจะนึกได้นะฮะว่า เฮ้ย เราปล่อยให้เป็นแบบนี้ไปไม่ได้นะ ไม่งั้นเงินกีบเราจะเฟ้อ มันเฟ้อมาตั้งนานแล้วนะฮะ มันเฟ้อมาตั้งนานแล้ว พวกมึงทำอะไรกันอยู่นะ ขนาดผมไม่ใช่คนลาว ผมยังรู้กันเลยว่าเงินกีบมันเฟ้อ แล้วจู่ๆพอเงินมันเฟ้อนะฮะ ทำเหมือนเงินบาทเนี่ยเป็นตัวปัญหา บางคนออกมาพูดเลย มาถือเงินบาทเลย เนี่ย เงินเนี่ยมันตัวปัญหา เงินบาทเนี่ยมันตัวปัญหานะฮะ โทษทุกอย่างแม่งไม่ค่อยโทษตัวเองนะฮะ คือผมไม่ได้บอกนะว่าคุณออกมาระบายแล้วผมจะต้องว่าอะไรคุณ คุณออกมาระบายนั่นเป็นสิทธิ์ของคุณนะฮะ คุณออกมาระบายเป็นสิทธิ์ของคุณ คุณจะด่าอินฟลูเอนเซอร์ คุณจะด่าคนดังของคนลาวคุณ คุณด่าไปนะครับ ผมจะบอกว่าจริงๆนะผมมีอีกคลิปหนึ่งที่ผมบางทีผมเบื่อพูดถึงเงินกีบเงินบาทเงินเฟ้อ มีอีกคลิปหนึ่งที่ละครคุณธรรมของลาวน่ะทำออกมาเรื่อยๆเลยนะฮะ เกี่ยวกับไม่รับเงินบาท ไม่รับเงินนู่นนี่นั่น โอ้ ผมไปฟังแล้ว เอ้ย เหมือนเงินบาทเป็นโจร เหมือนเป็นคนทำผิดนะฮะ เหมือนเป็นคนทำร้ายประเทศของพวกคุณ ทั้งๆที่นะฮะ พวกคุณใช้เงินบาทจนเคยตัวนะฮะ จริงๆอ่ะ สนับสนุนเลย คุณจะใช้เงินประเทศไหนคุณก็ใช้ไปนะฮะ แต่ว่าปัญหาคือพอมันเกิดปัญหา อย่าเห็นเงินบาทเราเป็นเหมือนแบบผู้กระทำผิดได้ไหมอ่ะนะครับ คือพวกคุณก็ใช้เอง ประเทศลาว เงินบาทไม่มีสิทธิ์เข้าไปแทรกแซงเลย เว้นแต่คนในประเทศจะเป็นคนหยิบมันไปใช้จ่ายเองนะฮะ ผมไม่รู้จะพูดยังไงให้พวกคุณเข้าใจเหมือนกันนะฮะ ว่า คุณรณรงค์ไป แต่ไม่ใช่ว่ารณรงค์วันนี้ พรุ่งนี้มันจะต้องดีขึ้น เดือนนี้มันจะต้องดีขึ้น เหมือนผู้นำคุณออกมาพูดว่า ต้องแก้ปัญหาให้ได้นะ เงินเฟ้อภายใน 1 เดือน คือมึงพูดเหมือนคนโง่เลยนะฮะผมพูดตรงๆเลย ผู้นำแม่งพูดเหมือนคนโง่เลย เดือนนึงมึงจะแก้ได้ไง ปัญหามันเฟ้อมาไม่รู้กี่ปีแล้วนะฮะ ปัญหาที่จะแก้เงินเฟ้อได้ มึงต้องมีคนเข้าไปเที่ยว เข้าไปลงทุนในลาวเยอะๆ จนให้คนเนี่ยเงินกีบเนี่ยมันแข็งค่า ต่อให้แข็งค่ายังไงมันก็คงไม่ลดฮวบลงไปเหลือ1 บาทต่อ250 กีบหรอก เป็นไปไม่ได้ยาก ขอแค่มันไม่เฟ้อไปกว่านี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะฮะ ขอแค่มันไม่กระตึ๊บไปจนถึงพัน หรือจริง ๆ แล้วทุกวันนี้พันแล้ว เหมือนที่ครูรู้อัตราแลกเปลี่ยนกันตอนนี้มันเป็นพันแล้วตอนนี้1 บาทต่อ 1,000 แล้ว เพราะอะไรรู้ไหมมันถึงขึ้นแบบนี้ เพราะพวกคุณทำแบบนี้ ถ้าเมื่อ 2-3 วันย้อนกลับไปได้ พวกคุณคิดสักนิดว่าควรจะแก้ปัญหายังไงนะครับรณรงค์นะฮะรณรงค์ให้คนนักท่องเที่ยว ให้คนไปเที่ยวลาวเนี่ยใช้เงินสกุลเงินของประเทศของพวกคุณ ไม่ออกมาด้อยค่าเงินบาทของพวกเรา ถามว่าเดี๋ยวจะมีคนถามว่าด้อยค่ายังไง ก็เลิกเปรียบเทียบเงินบาทเงินดอลลาร์เงินหยวน ต่อให้ใครเป็นเจ้าของประเทศเงินเหล่านี้มาได้ยิน เขาก็คงรู้สึกไม่ดีนะครับ คุณเพียงแค่บอกว่าไม่รับเงินตราต่างประเทศแค่นั้นเองนะฮะแล้วคุณเข้าใจป่ะคนไทยไปเที่ยวลาวมากที่สุด แล้วคุณพูดถึงสกุลเงินของพวกเราว่าเงินบาทแข็ง แล้วก็เนี่ยมีคนใน TikTok ของพวกคุณนี่แหละถ้าเลิกทำได้ก็เลิกนะฮะอะไรก็มาโทษเนี่ยตัวปัญหาเงินบาท เคยพูดไปหลายครั้งแล้ว คลิปก็พูดไปแล้วนะครับ ก็คือการที่จะ รณรงค์ไม่ใช่เรื่องผิด ทุกประเทศเขาก็ทำกันนะฮะทุกประเทศเขาทำกัน แต่ทุกๆประเทศเขาไม่ทำแบบที่ลาวทำเช่น ติดป้ายหน้าร้านไม่รับเงินบาท นะฮะถ้ารับก็อัตราส่วน1 บาทต่อ 250 กีบแบบนี้ ทุกๆประเทศเขาไม่ทำกันนะฮะไม่มีใครเขาทำแบบนี้นะฮะคือนักท่องเที่ยวไปเที่ยวลาว ส่วนหนึ่งเยอะมากกว่า 50% เป็นนักท่องเที่ยวไทย ควรจะให้เกียรติกันบ้างแล้ว ที่ผมบอกไปสาเหตุที่เงินบาทของเราไปมีบทบาทในประเทศลาว เพราะคนลาวเองอนุญาตให้เราใช้เงินบาทในประเทศของคุณ แค่นี้นะ